โปรเจกต์ Karma Kids Music Camp มาจากแนวคิดสร้างสรรค์ของคุณคริส เครเกอร์ โปรดิวเซอร์เพลงระดับโลก ที่จับมือร่วมกับ Rock Academy และรายการ Sadeuidea TheColumn เฟ้นหาและรวบรวมเด็กๆ อายุระหว่าง แปดถึงสิบสี่ ปี เข้ามาเรียนรู้กระบวนการการร้อง และเข้าห้องบันทึกเสียงแบบมืออาชีพ บนรีสอร์ทสตูดิโอระดับสากลอย่าง Karma Sound Studios โดยมีคุณเจ มนทนจิรา คอยควบคุมการผลิต รวมถึงการดูแลอย่างใกล้ชิด จากอาจารย์ใหญ่ของแคมป์อย่างคุณเล็กสุพิสาวิลเลียมสันหลังจากมีการรับสมัครเด็กๆ มาเข้าร่วมโครงการ ในที่สุด Karma Kids Music Camp ก็ได้น้องๆ มาทั้งหมด สิบห้า คน หลายคนสนุกสนานกับการมาเข้าแคมป์ นอกจากกัปตัน เด็กผู้ชายคนเดียวของงานนี้
Sunday morning rain is falling. Still some cover share some skin.
ต้องอยู่ให้ป้าก่อน
ความวุ่นวายในคืนแรกยังไม่จบสิ้นค่ะ เมื่อครูใหญ่ของบ้านต้องตามมาจัดระเบียบเด็กๆ ถึงห้องพักด้วยตัวเอง
Uh, because of because of her conditions, I like you to just you know watching her a little bit because you go up and down stair, okay?
ในวันรุ่งขึ้น เหล่าเทรนเนอร์เดินทางมาถึง พวกเขามีการประชุมเพื่อทำความเข้าใจและแบ่งแยกหน้าที่ของแต่ละคน และนี่คือเรื่องราวต่อไปที่จะเกิดขึ้นใน Karma Kids Music Camp ภารกิจแรกของเช้าวันที่สอง ทางทีมงานวางโปรแกรมไว้ให้เด็กๆ มีคิวเข้าห้องอัดเพลง ซึ่งประสบการณ์ของแต่ละคนต้องบอกเลยค่ะ ว่าไม่มีใครมีพื้นฐานการเข้าสู่กระบวนการทำเพลงเลยสักคนเดียว คุณครูเอสเบียนจาก Rock Academy เทรนเนอร์ใจดี เลยต้องหากิจกรรมที่ได้ทั้งความสนุก และประโยชน์ในการวอร์มเสียงมาให้ทำตั้งแต่หัววันเลยล่ะค่ะ
What is he doing? What is he doing? I'm a snake.
We found a way to wake up and warm your voices up, and that um, like pretending to be a snake would help because um, snakes have like a perfect vocal cords, and and doing the high pitch, high lows, and the and that really helps.
And two, three, four. Two, three, four. Two, three.
บรรยากาศของ Karma Kids Music Camp เริ่มสนุกตั้งแต่ช่วงเช้า โดยที่หลังจากทุกคนผ่านการวอร์มเสียงเสร็จแล้ว คุณครูแพทจาก Rock Academy ก็จับเอาทุกคนมาเช็คคีย์วัดระดับเสียง และบอกสูตรลับสำหรับการร้องเพลงให้กับน้องๆอีกด้วย เพราะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ทุกคนจะได้เข้าห้องอัด เรียนรู้กระบวนการทำเพลงอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยล่ะค่ะ
Someday I'll be living in a big old city, and all you're ever gonna be is me. That must be all I need. Darkness is all I see.
Oh yeah, yeah, oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles.
The backbeat harder and then the pre-chorus bring it down a little bit just just to make it more mysterious.
เด็กทุกคนมี energy หมดเลยครับ มีมีตัวตน เพลงที่เลือกแต่ละคนก็มี something related กับเนื้อเพลงกับตัวเพลง แต่ละคนก็มีวิธีถ่ายทอดแบบของเขาอะแล้วผมก็จะพยายามช่วยเขาเล่าแบบวิธีของเขา
ครูแพทเขาสอนดีมากเขาแบบบอกว่าเขาก็บอกทิปว่าถ้าเกิดจะไปลงโน้ตต่ำๆก็ก็เขาก็บอกทิปว่าใช้แต่อืมอากาศพวกนี้ค่ะ
He helped me, like I couldn't reach a note, so he helped me with like how to um, reach it, and he also taught me like um, to remember my lyrics, and now I remember ish, yeah.
All alone, I walk with him till morning. Without him, I feel his arms around me. And when I lose my way, I close my eyes and he has
ผ่านกิจกรรมทั้งการวอร์มเสียงและเช็คคีย์สำหรับเข้าห้องอัดกันไปครบทุกคนแล้วนะคะ เราก็ปล่อยให้น้องๆ ได้มีเวลาซักซ้อมเพลงของตัวเอง ซึ่งแต่ละคนก็หามุมสงบฝึกฝนในสิ่งที่คุณครูแต่ละท่านได้สอนมา จนกระทั่งถึงเวลาต้องเดินเข้าห้องอัด ใครจะสอบผ่านกับการทำตามความฝันในครั้งนี้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Come on over, stop making a fool out of me. Why don't you come on over, Valerie? Valerie.
คริสซี่เนี่ยนะคะเป็นเป็นคนที่ต้องเข้าไปร้องเป็นคนแรก เขาจะไม่ได้มีโอกาส warm up แต่ว่าทางทีม vocal coaching นะคะคุณแพทเนี่ยพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเราก็ให้อยู่กับคุณแพทได้แค่ สิบ นาทีประมาณนี้ค่ะ คือจับให้ calm down ก่อนให้แบบว่าไม่ต้องตื่นเต้นอะไรเอ่อก็คือช่วยได้เด็กเนี่ยความสามารถไม่เหมือนกัน ถึงจะแบบให้เวลาเขาอีก สอง ชั่วโมง เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ก็ feel bad แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้
For recording, yeah. At first, when I was recording, I was really shy. But then I started to, uh, like a few minutes later, I started to sing, and then it was okay. But I think I'm okay at that song. I'm not sure yet.
I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words dry out. This girl is on fire. This girl is on fire.
Death falls softly on the meadow, bird high up on the tree.
Ready or not, here I come, boy, it's on. Ready or not, here I come, here I come. You're like a breath of fresh air in my lungs. You and me dance from the night to the dawn. Ready or not, here I come, boy, it's on.
Let's drop in there. Actually, let's go back to the top. That was good. That was really good.
Right.
What's the title of the song?
Ready or Not.
Right, okay, so when we get to that in the chorus, really sing that out loud.
All right. Mm-hmm.
When you get to that point, you've been delivering all the other words really great, actually, but then it goes, ready or not. It's a bit lacking in something for me. I'd like more there. It's like, ready or not, here I come. Okay, so like you're really, really getting my attention at that point, okay? So I know you've delivered a lot, but smash it.
We're going to keep all of that because a lot of that was very good, and we'll do another take if we may.
ผลของการเคี่ยวเข็นตั้งแต่ช่วงเช้า ทั้งการวอร์มเสียงและการเช็คคีย์ในแบบฉบับของมืออาชีพ เริ่มออกดอกออกผลในตอนนี้แล้วนะคะ เพราะน้องๆที่เข้าห้องอัดกับคุณคริส ถือได้ว่าสอบผ่านกันทุกคนเลยค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งสาวน้อยผมบรอนซ์วิกตอเรียกลับนั่งนิ่งไม่ร่าเริงเหมือนที่ผ่านมา เหมือนมีเรื่องหนักใจอย่างมากเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ แล้วปัญหานี้จะหนักหนาสาหัสขนาดไหน เราตามไปเอาใจช่วยเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
วิกตอเรียเนี่ยเขาเข้าไป record น่ะ เขา เขาอยู่กับคุณแพทนานมากน้องคนเนี้ย แล้ว พอพอคุณแพทเขา warm แล้วก็คุณแพทก็มากระซิบบอกว่าพี่ น้องคนเนี้ย push เขาไม่ได้เลยนะคะ เสียงเขาไปไม่ได้ เสียงเขาแบบว่าร้องเสียงดังหรืออะไรไม่ได้ เขาได้แบบเบาๆแผ่วๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือได้เท่านั้นนะพี่ เราก็รู้แล้ว เขาก็แบบเครียดคือทุกคนทำได้อะไรอย่างเงี้ยออกมาเหมือนเข้าห้องสอบออกมาแบบเขาร้องไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็เลยเครียด
When will I see you again? You left with no goodbye, not a single word will say. No bye, no kiss.
ปัญหาของวิกตอเรียดูท่าจะไม่จบง่ายๆในเวลาที่จำกัดนะคะ ทางทีมงานและคุณคริสในฐานะโปรดิวเซอร์เลยต้องแก้ไขด้วยการทำให้เธอผ่อนคลาย และร้องแก้ไขไปทีละช่วง จนตัวเธอเองเริ่มกล้าที่จะเปล่งเสียงออกมา แล้วในที่สุดก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
Just can't hold your hand, you make me go. And I said I wouldn't come, but I lost all control and I need you now. Run my world into the sunlight, make this dream the first time ever know. Dirty dancing in the moonlight, take me down like I'm a domino.
เมื่อกี้ไปอัดเพลงมาค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ
ก็แบบสนุกดีฮะ ตื่นเต้นมากเลยฮะ ตอนแรกก็กลัวๆ แต่ตอนหลังก็ไม่ค่อยกลัวแล้ว
Really stressed because I get really nervous when I record.
หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนไป เพราะว่ามันช่วยหนูการร้องเพลงให้ดีขึ้น เพราะถ้าหนูอาจจะไม่มาที่นี่หนูอาจจะไม่ได้ได้ความรู้ แล้วก็อะไรที่เขาสอนที่นี่หนูอาจจะไม่เคยรู้เลยอะค่ะ
Karma Kids Music Camp ยังคงดำเนินต่อไป เพราะภารกิจต่างๆ ดำเนินมาได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นนะคะ ยังเหลือไฮไลท์ประจำโปรเจกต์ที่เป็นการโชว์ร้องเดี่ยวในค่ำคืนนี้ และภาพของความงดงามที่อาจจะทำให้คุณต้องเสียน้ำตา ความสนุกสุขซึ้งแบบครบรสจะกลับมาพบกับคุณในสัปดาห์หน้า